唯有心事毕生所之不变。
ตอนไปมันวิ่งไปตอนมามันนอนมา สบายเลยไม่ต้องเดิน ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ถ้างั้นพวกเราควรจะวิ่งใช่ไหมไป
เออไปเอา
อยู่ตรงนี้อย่าไปไหน
เร็วเข้าเดี๋ยวมันตามทันเรามานานแล้วมันไม่ทันแล้ว หนีไม่พ้น
ขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือ
วิชามองปราณ
เมื่อครู่สถานการณ์บังคับจะเป็นจริงๆขอให้ท่านโปรดยกโทษให้ด้วย
จำเป็นจริงๆเหรอ ฮะ ข้าสุยชีอัน ได้รับพระราชโองการให้ไปฉูโจวเพื่อตรวจสอบคดีเลือดล้างสามพันลี้
สี่ชีอัน ไม่ใช่ว่าท่านบาดเจ็บจึงกลับเมืองหลวงแล้วเหรอ ใครจะทำร้ายเขาได้ เขาไปตรวจคดีทางเหนือคนเดียวจริงๆ เหตุใดต้องพาผู้หญิงไปด้วย เป็นพระชายาเหรอ
นางก็คือพระชายาของพวกเจ้า
อ๋อ ขอบคุณที่เท้าสี่ที่ตามหาพระชายากลับมาอ๋องหวยจะต้องมีรางวัลให้แน่นอน
เอาแบบนี้ขอถามพวกเจ้าหน่อยตอบมาตามความจริงแล้วจะมอบพระชายาให้พวกเจ้า
แต่เท้าสี่เชิญว่ามา
คดีเลือดล้างสามพันลี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เลือดล้างสามพันลี้ ข้าไม่รู้เรื่องเลือดล้างสามพันลี้เลย ฉะนั้นเอาแบบนี้ แต่เท้าสี่กลับไปที่ค่ายทหารกับข้าให้พระชายาอยู่ในที่ปลอดภัยหลังจากนั้นหากได้เท้าสี่ต้องการความช่วยเหลืออันใดก็บอกได้เลยข้าจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
เมื่อถึงค่ายทหารข้าก็เหมือนปลาบนเขียงของพวกเจ้าใช่ไหม
เหตุใดใต้เท้าถึงพูดเช่นนี้ล่ะท่านคือเจ้าหน้าที่หลักที่ได้รับการแต่งตั้งโดยฝ่าบาทข้าอยากจะบูชาท่านซะด้วยซ้ำ
แต่เจ้าไม่พูดความจริงสักคำ วิชามองปราณของข้าก็เห็นได้อย่างชัดเจน
วิชามองปราณเหรอ แต่เท้าสี่ขอแนะนำว่าท่านอย่าบุ่มบามท่านต้องการสืบสวนคดีเลือดล้างสามพันลี้แต่ก็กลัวจะล่วงเกินอ๋องหวยจุดนี้ข้าเข้าใจได้แต่มีบางเรื่อง ที่ข้าหวังว่าท่านจะชัดเจน